สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิด Windows Update อัตโนมัตินะครับอย่างถาวร จริงๆแล้วการปิด Windows Update นะครับอาจจะใช้สำหรับการใช้งานบางอย่างสำหรับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนต้องการที่จะปิดตัวอัปเดตไม่ให้มีการอัปเดตตัวส่วนเสริมหรือว่าเวอร์ชั่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับในการปิด Windows Update เนี่ยก็จะมีผลต่อการทำงานมีผลต่อการป้องกันความปลอดภัยต่างๆที่ มัลแวร์เจาะเข้ามาในระบบเรานะครับก็จะอาจจะมีอันตรายมีความไม่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกปิดเฉพาะเวลาที่จำเป็นนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นที่ต้องมามีความจำเป็นที่ต้องปิดก็ไม่ต้องปิดนะครับแต่อันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิดนะครับปิด Windows Update อย่างถาวรโดยที่ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์อะไรช่วยเลยนะครับวิธีการปิดนะครับก็สามารถที่จะปิดได้โดยการไปที่ Run นะครับกด Windows R
Run dialog. Type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open, combo box collapse.
นะครับเสร็จแล้วนะครับมาที่ Windows R นะครับไปที่ Run เรียบร้อยแล้วให้พิมพ์ G P
G P E
E D I T นะครับ
D I T.
G P edit นะครับ dot msc นะครับ gpedit dot msc นะครับ dot
Edit. Dot.
m
M.
s c
S. C.
นะครับไปที่ run แล้วก็พิมพ์ gpedit dot msc นะครับ G golf P people นะครับ E D I T นะครับ edit dot m mike S Sierra C Cherry นะครับหลังจากนั้น enter เลย
Text desktop list local group policy editor. Tree view.
นะครับมันก็จะมาที่ local group policy นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเลือกให้
Level one computer configuration expanded one of two.
ให้เลื่อนลูกศรลงมา
Level zero local computer policy expanded one of one.
นะครับตัวนี้นะครับตัว local policy นะครับตรงนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไม่ต้องเลื่อนอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ผมมือผมไปโดนเผลอโดนเฉยๆนะครับพอ enter เข้ามาเรียบร้อยแล้วแท็บลงมาครับ
List. Computer configuration one of two. Computer configuration one of two.
นะครับ มันก็จะมีตัว Computer Configuration นะครับตรงนี้นะครับพอ enter เข้ามาแล้วให้เราแท็บลงมาหนึ่งครั้งนะครับมันจะมี Computer Configuration กับเลื่อนลูกศรลงมาครับ
User configuration two of two.
นะครับก็จะเป็น User Configuration นะครับให้เราเลือก Computer Configuration นะครับ
Computer configuration one of two.
นะครับ Enter ไปเลย
Preview, list.
นะครับ Enter ไปนะครับ เสร็จแล้วลองแท็บลงมาดูนะครับ
Pane, pane, computer configuration, embedded object. Select an item to view its description.
นะครับ มันก็จะเป็น Embed Object นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แท็บลงมาอีกครับ แท็บลงมาอีกครับ อาจจะโหลด
Row, row two, column one.
นะครับ
Tab control, extended tab selected. Preview, computer configuration expanded one of two, level one.
ตัวนี้นะครับ แท็บมาที่ Tree View Computer Configuration นะครับ แท็บลงมาอีกครับ
List, software settings one of three, software settings one of three, software settings one of three.
แท็บลงมาตรง list ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรดู มันจะมี Software Setting
Windows settings two of three, Windows settings two of
เลื่อน ลูกศรลงมานะครับ ก็จะเป็น Windows Setting
Administrative templates three of three.
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาก็จะเป็น Administrator Template นะครับ ตัวนี้นะครับ Enter เข้าไปปุ๊บ
Preview, list.
เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Pane, administrative templates, embedded object, row. Tab control, extended tab selected. Preview, administrative templates collapsed.
นะครับ แท็บลงมาที่ Tree View มันจะบอกว่า Administrator Template นะครับ แท็บลงมาอีกครับ
List, control panel one of nine, control panel.
แท็บมาที่ List นะครับ มันก็จะเป็นตัวเมนูต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ มันก็จะมี Control Panel
Desktop two of nine.
มี Desktop
Network three of nine.
มี Network
Printers four of nine.
Printer
Server five of nine. Start server five of nine.
Server
Start menu and taskbar six of nine.
Start Menu and Taskbar
System seven of nine.
System
Windows components eight of nine.
Windows Component
All settings nine of nine.
แล้วก็ All Component นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าตัวไหนนะครับ ให้เราไปเลือกตัวนั้นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับของใครที่ไม่ทราบนะครับ เราก็ไปเลือกที่ All Setting เลยก็ได้นะครับ มันก็จะรวมทั้งหมดครับด้านบนที่เราเลื่อนผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าของ Control Panel ของ Server ของอะไรต่างๆ มารวมกัน ให้เรามาเลือกที่ All ครับ Enter ไปเลยนะครับ มันก็จะโหลดสักหน่อยนะครับ
Preview.
เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Pane, all settings. Row, row one, tab control, extended tab selected. Preview, all settings nine of nine.
นะครับ มันก็จะเป็น Tree View All Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เราแท็บลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ
List, absolute max cache size, in G B, state, not configured, comment, no, path, Windows Components Delivery Optimization one of two thousand.
โอเคนะครับ ก็มันก็จะมีให้ตั้งค่าให้ปรับค่าอยู่ประมาณ สองพัน กว่ารายการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปิดตัว Windows Update นะครับ Auto Windows Update ผมจะกด U เลยนะครับ มันจะเริ่มต้นด้วย turn on นะครับเอ่อ turn off ครับอ่าผมก็จะกด T U R N นะครับ T
T U R N.
U R N นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะจะกระโดดไปที่ turn off เลยนะครับ
Turn off dot net framework setup.
นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรไปที่
Turn off, turn, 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 turn off dot net framework, turn, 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 turn off.
ผมจะเลื่อน เร็วๆเลยนะครับมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ การที่จะมาตั้งค่าพวกนี้นะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักความหมาย รู้จัก การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อการใช้งานเครื่องเรา
Turn, turn, turn off application compatible, turn, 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 turn off automatic crash recovery, turn off autocomplete integration within, turn, turn off automatic download and install of updates, state, not configured, comment, no, path, Windows Component Store two thousand two hundred seventy-eight of two thousand six hundred forty-six.
นะครับ มาเลื่อนมาตรงที่ turn off automatic download นะครับ
Turn off automatic download and install of updates.
นะครับ turn off automatic download and install update นะครับ ตรงนี้นะครับ
Turn off automatic download and install of updates, state, not configured.
นะครับ มันบอกว่า not configure นะครับ ก็ enter เข้าไปครับ
Previous setting button Alt plus P.
นะครับ พอ enter เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แท็บลงมา
Next setting button Alt plus N.
นะครับ แท็บมาอีกครับ
Radio button check not configured, Alt plus C. Radio button checked Alt plus C.
มันจะบอกว่า radio button check not configure นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Radio button checked enabled, Alt plus E. Radio button checked Alt plus E.
นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาเลือกที่ enable ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วแท็บมาที่
Comment edit, edit read only multi-line, sub, comment edit multi-line.
ตรงคอมเมนต์นะครับ เราสามารถใส่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใส่คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะอะไร สมมติว่านี่เป็นการปิดการอัปเดต Windows อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถโน้ตไว้ได้นะครับ แต่ว่าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แท็บลงมาครับ
Edit read only multi-line select help edit re OK button.
เสร็จแล้วก็แท็บมาที่โอเค
Space local group policy editor list turn off automatic download and install of updates state enabled. Com
นะครับ ตรงนี้นะครับ turn off automatic download and install update นะครับ ตอนนี้มัน enable เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดการใช้งาน เราเราปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดการอัปเดตนะครับ เพื่อนๆต่อไปนะครับ มันก็จะไม่ดาวน์โหลดมาให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไม่ติดตั้งไฟล์อัปเดตให้กับ Windows เราแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆไว้ตั้งแต่เริ่มต้นครับว่าเราไม่ควรที่จะปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องปิดก็เราใช้วิธีนี้ดูนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ